สบายดีพี่น้อง ตอนเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดหยังกินแม่มื้อนี้
ทอดไข่เจียว
ลูกชิ้น
ทอดลูกชิ้นนำแล้วก็ตำมะเขือ พี่น้องเอ้ยตำมะเขือหวานเฮาล่ะ
คือหวานพี่น้อง
มากินนำกันเด้อไปสกูสกคนเด้อ สบายดีพี่น้องตอนเที่ยงเนาะ เอฟซีเสียหักเบิดทุกคนทั้งไทยและลาวและต่างประเทศเนาะ
อ้าวติข้าวคืออยู่ข้างเจ้า
กินตำมะเขือเด้อพี่น้อง ทอดไข่เจียว ลูกชิ้นพร้อมพี่น้องเอ้ย มาเด้อมากินกับพี่ลาเด้อ
สบายดีพี่น้อง กินข้าวตอนเที่ยงนำกันเด้อมื้อนี้ กินตรงเวลาแหน่
อื้อหือแม่นบ่ลูกต้องเป๊ะบ่
แต่ แต่เก่ากินสามโมง
<laughs>
สี่โมง สองโมง
อ้าวคำเฮ็ดหลายคลิปก็ กินบ่ตรงเวลา กินหลายแฮ่งอ้วนพี่น้องเอ้ย ยึงออกยึงออกเลยนี่ฮะ เนาะ
ใส่จักหมา
โอ้จะเป็นหมากแล้ว อืมแมงวันคือหลายวะ แมงวันและแมงภู แมงภูและแมงต่อ เออบ่เห็นมันมาเนาะบ่มีเนื้อเออมันบ่มา
มันควรไปเอาทางอื่นแหละ
ตำหยัง
ปลาหมึกเขือ
เออเออตำมะเขือแม่นอยู่ กินแต่เฮิงแต่ตำมะเขือนะ
แซ่บ
แซ่บไว้ตำมะเขือก็แซ่บคือกัน <laughs> สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทากแพงเด้อทุกคนเด้อกินข้าวนำแม่หมอนเด้อลูกๆหลานๆเพื่อนๆน้องๆเมิดทุกคนเด้อ มากินข้าวนำกัน ทอดไข่ตำมะเขือบ่ล่ะ
อืม
นางหลาเป็นคนเฮ็ด
ลืมเนียนมะเขือเห็ดแล้วก็ลืม
ไม่เฮ็ดกับข้าวให้แม่กินลูกชิ้นหมดแล้วบ่บ่ได้ทอดหมดบ่
<laughs> ยักษ์เห็นตัวนี้เห็นจานค่ะ
หมดเท่านี้
เอาไปเป็นผู้ทอด ทิ้งเลย
อืมไอ้น้อยทอด
เราบ่เคยทอด
เพียงบ่สิเฮ็ดกินเนี่ย
อันว่ากินทอดแต่ละ
ไอ้น้อยทอดกิน
เป็นไงแซ่บบ่
ไม่ตำใส่น้ำมันสมบ่
อืมมาใส่มะนาว
ตำมะเขือใส่น้ำมันสมมันแซ่บ
เอาตำแบบคือตำมะฮุงนี่อันนี้ค่ะ ไม่แซ่บ
ที่นางเค็มกินกับ มื้อนั้นก็ ซื้อนางเค็มมากินกับ
น้ำเค็ม
อืมซื้อนางเค็มจีนางเค็มตำมะเขือใส่น้ำมันส้ม แซ่บ ตำมะเขือแซ่บไปแล้วตำมะเขือ
มีถั่วดินโหยเขียหมู
คันผู้บ่มักก็สิว่าบ่แซ่บแต่ว่าแม่หมอน่ะมักกินแบบอาหารแบบบ้านๆนี่พี่น้อง
กุ้งแห้ง
กินอาหารแบบบ้านๆเฮามันแซ่บ มักมักกินแบบนี้นะ แก่โตมาคือแนวนี้แฮ่งเต็ก ยังอยากกินแบบบ้านๆกินประเภทผักป่นแจ่ว ปลาแดกแจ่วปลาแดก นึ่งผักลวกผัก หน่อไม้ต้ม ป่นกบป่นเขียดป่นปลาอยากกินไปแบบนั้นน่ะ ตำถั่วตำแตงไว้นั่นน่ะแม่หมอนน่ะ จีนางเค็มกินแบบนั้น คันกินแบบนั้นน่ะคือว่าเฮาอิ่มหมดมื้อเลยอืม
เออ บ่ได้อ้อมบ่ได้กินอ้อมขี้เหล็กด้นเลยแม่เนาะ
ไปออมบ่
อืมชื่อมันอ้อมเนาะไปมันเก็บ
เก็บเอามันกก
น้องสารวม
ถ้าขี้เหล็กอึดอีนะเก็บเอามาต้ม ส่วนนางเค็มมาใส่
นั่นแล้ว
ใส่นางเค็มใส่ดูกหมูจังหน่อย
อืมกระดูกหมู
เก็บมาต้มเด้อมื้อนี้เด้อ
อืม
เก็บมาขี้เหล็กมาต้มเด้อ นี่ซื้อนางเค็มมา มาออม เพื่อนต้องไปใช่ดอก
อืม ปักพื้นหน้าพี่น้อง <laughs> ไปตากแดดกับขี้ฝุ่นอะไรมันเละข้าวโพด อืม ปักตามมือ
ต้องไปเก็บเล็กต้องไปเก็บเล็กก่อนหยุดก่อน หยุดผักหนาตัวเองก่อน
มันคันพี่น้องเอ้ย มันเกิดการคันมันไปถึกแดดกับความร้อน กับขี้ฝุ่น
คอยว่าเขาเจ้าอยู่เฮือนจังอาทิตย์หนึ่งนี่ หนาเจ้าสิมานออกมา
นะ มันไข้แน่ มันจะแห้ง
นี่นะออกไปแดดออกไปตากฝนตากแดดอยู่คุมื้อพี่น้องเอ้ยไปเก็บเหล็กนะ แล้วบ่มีเวลาสิพักพื้นหน้าตัวเอง
แล้วก็นอนบ่เพียงพอแน่
อืม
นั่นพร้อม
มันก็จำอยู่หั่นแหละ เฮาบ่ได้บำรุงธรรมดากลางคืนเฮาสินอนเฮาสิทาอิหยังมักเมียน
มักมะนาว
อืมมักอิหยังเมียน
มันใช่แต่มักนาวพี่น้องเอ้ย
ให้มัน ซึมซับเข้าผิวนะ
ยังบ่ได้ใช้เครื่องสำอางช่วงนี้นะช่วงระยะเดือนสองเดือนนี่
บ่ต้องใส่หยังเลย
แม่น่ะสิซื้อแต่มังนาวมาเป็นโลเลยเดี๋ยวนี้ค่ะเบิดเลยในต้นก็เบิดเลยพี่น้อง
มันเลยจะเก็บไปเบิดหรอ
อือ
มะนาวอ่อนๆจะปิดจะปิดมันอ่อนน่ะ ใช้มีหน่วยหนึ่งหล่นนะบ่นะฮะเห็นหน่วยหนึ่งเหลืองๆนี่นะฮะ
มาเด้ ไผว่าว่ามันอ่อนมีน้ำเบิดทุกหน่วยเลยได้แม่
มันสุก
เฮาทูมักเบิดเลยแข้งขาเฮา อืม
มะนาวใส่ไข่ขาวไม่บอก
อืมบ่ถูกดอก
มันเหนียว
พวกอันนั้นหั่น
มันเหนียว
พวกข้าวพวกมันน่ะ บ่ได้หน้าเฮาน่ะ
มันเหนียวหนา
เนี่ยคือว่า
มันเห็ดเออ มันคาวมันเห็ดหนานะเพิ่มอีก อย่างนั้นหนา ใส่แต่หมักหน้าอย่างเดียวแหละมันแถวคาเราเริ่มจาง
หน้าคิงมันก็ทาใส่ครีมปรุงหน้าใสใส
จางเบิดแถวนี้เราจางมาแล้วเบิ่งนะ
เจ้าปรุงใส่หยังครีมปรุงเจ้า จะปรุงใส่หยังใส่อันใส่ใส่พริกซิจ้าอันบ่
อืม
เจ้าใส่หยังเอาหยังใส่
ใช้ครีมพรคือเก่าเอาจริงอะนะ
หึ
คือแบบจะพาเห็ดแต่เก่าเหรอเด้
ครีมพรเป็นซองหั่นบ่
อืมต้องใส่คือเก่า ถ้าบ่ใส่คือเก่า ถ้าใส่ต้องเป็นซีต้าค่ะ หน้าสิขึ้นสิว
มันบ่ได้ขาว มันดำได้แม่
หน้ามัน หน้ามันสิบ่มัน เพราะว่าครีมพรมันเป็นน้ำมันนี่
เอ
หน้ามันชุ่ม
อเจ้าใส่ครีมพรนั่นเป็นซองหั่นบ่จะบีบใส่ปนกันบ่
อืม สองซอง
สองซองต่อชุดหนึ่งบ่
อืม
เจ้าเห็นเจ้าเฮ็ดบ่กะหลายเต็มแอบคือหลายแท้ เจ้าเฮ็ดหยังเจ้าใส่หยังไงคือหลายแต่เต็มแอบเจ้าเฮ็ด
ไม่ใช่
มันตีมันเป็น
สี่สี่ซอง
ของข่อยคือน้อยเดียวหนึ่ง ข่อยใส่ซิต้าของข่อย ก็บ่ได้ใส่ใส่พรเออบาดนี้เบิ่งแม่สิลองใส่คือเจ้าเบิ่ง
ถ้าเฮ็ดสองชุดน่ะต้องใช้ประมาณห้าซองหกซองพู้น
ว่า
อืม
เออเจ้าพ่อเพิ่นสิจึงว่าเที่ยวไปเขาอันร้านอันร้านค้าน่ะบ่นึกว่าเพิ่นไปซื้อปีช่างได้
มี
ไปซื้อพรช่องแล้ว
ถ้ามาปนเข้ากันน่ะหน้ามันแห้งแล้วมันสิเกลี้ยงเร็ว
เออให้แม่นายกก่อนเด้อแม่จะขอถามเจ้าเด้อ
ครีมปรุง อืม
อืม
แม่จะครีมปรุงนั่นแหละถือกับหน้านี่ค่ะมันเป็นยาบำรุงหน้า
แม่ อืม
ครีมครีมปรุงน่ะ
บ่ถ้าเฮาบ่ไปออกแดดนะมันก็บ่เป็นหยังดอก
แต่ตอนนั้นน่ะเราแพ้แรงอะมันถูกแดดแบบนั้นใส่ครีมปรุงบัดนี้
พวกครีมปรุงอยู่เฉพาะเครื่องแอร์ได้แม่ พวกอยู่ในนี่หั่นพวกครีมปรุงน่ะพวกยานี่ต้องอยู่แต่ในพวกแอร์
อันซองอัน
พวกอยู่ในห่ม
ซองสามพันหั่นน่ะว่ะ
อืม
สิไปออกแดดก็ดำโลดแหละ
ร้านโทเทม ซื้อมากับหนึ่งก็ได้ไม่ใช่เราบ่อยากไปซื้อต่อ
เออแม่ไปตลาดนี่ซื้อไว้ไว้ก่อน
อืม
ซื้อเป็นกักโลด
ปรุงคือแบบเก่าจะเฮ็ดน่ะถึงงามกว่า ถ้าปรุงใส่ครีมชีต้ามันครีมทาผิวมันแพ้ ถ้าใช้ตอนน่ะบ่ได้ขาวลำดำ
เออ
ก็ดำหั่นแหละ
แฮ่งแหล่เข้าแหล่เข้า
ก็ดำหั่นแหละอุดผา
เออ ใส่พรเนาะ
มันจึงหยุดนะหนาวจึงเกิดผ่าเกิดซิว
พรช่อง
อืม
ช่องซีแบบใดล่ะ ซีแบบใด
สีบัว
เอาซีบัวบ่
อืม
เออแม่ซื้อเป็นกล่องเป็นกล่องแล้วมันจะถือกว่าซื้อเป็นซอง เป็นซองเขาขายย่อย
กับสิบห้า
มันแพง เขาซื้อเป็นกล่องเลยคะแนนมันบ่แพง
สิบปลายพันแต่ว่าสิบแปดแต่ว่า
จักกล่องเท่าใด
เอ๊ะชุดน้ำเค็มสิบห้าถ้าซื้อเป็นกับนะ
เป็นเป็นกล่องนะ
อ่า
น่ะ
ไปซื้อตลาดจังหวัดแพงจากสิบเจ็ดกว่าจ้ะ
ตลาดก็จะเย็นกับสิบสอง
ยุงกาลิเอเนาะเออแพงนะเราใส่กาลิเอรสบักนาว
มันก็ตลาดแห้งถือเนาะ อันนี้เขามาขายย่อยแล้ว
คอลิเยมันแห้งมันเย็น แห้งกระติกแลน
ว่าจะไปใส่คานิเยนี่ยาแล้วบ่ถือเขายังบ่ถือคานิเย
จะถือบ่
เอา เอาเอาใส่แต่ตัวนั้นไร
เขาบ่ถือเด้อคานิเย
บ่
อืมก็ใส่ประจำนะมันก็ใส่
ต่อหนาถือแล้วมันอัน หนาจะต้องการแห้ง <laughs>
เขาบ่ได้คานิเยเขาบ่ถือ
เออทานหน่อยหนึ่งจะกระแสบจะไปล่างละ
ครีมปรุงนะอยู่แต่เฉพาะพวกพัดลมแอร์อย่างเดียวไปออกแดดกับฝาเลยแหละขึ้นเลยแหละ
อืม
ทายามกลางคืน มันจะทาออกแดด
อ้าว
ยามมื้อเช้าก็ทาน้ำอื่น ทาบำรุงหน้าซื่อๆเวลาจะไปเฮ็ดเวียกนะ
นั่นนั่นได้ วันนี้ เอาขึ้นฝาเลยช่วงนะฮะบูดำปึกเลย
เจ้าเฮ็ดบ่ถูกสูตรนั่นแหละเจ้าเฮ็ดบ่ถูกสูตร
อืม
เขาอยู่ห่มอยู่เงาเนาะ
อืม
ยามมื้อแลงมาจะอาบน้ำอาบหยังแล้วเจ้าก็มาแต่งหน้าเจ้าแล้วก็นอนเจ้าบ่ได้ไปใส่ครีมปรุงนะเขาใส่แบบนั้นบ่ให้ใส่ออกแดด
อืม
เจ้าสิห่อสำได้กระแดดมันเจ้าห่อนอยู่แล้วหน้าเจ้าน่ะ มันบ่ได้
อืมอามันบางมันแดงนะ
อืม คือคิงนี่บ่ได้ไปใส่ หน้าใส
มาคอยซูผลิตน้ำมันปะเนี่ย
ใส่ครีมปรุงมาตลอดเลยแม่พาใส่ครีมปรุงมาครีมนะ
มันแดด
เออพอใช่ดอก
อืม
พวกบริเวณออกแดดออกหยังนะอืมใช้ได้
แล้วเขาก็บอกเจ้าบอกให้ทาออกแดดยามมื้อแลงมาคือเจ้านอนเจ้าต้องทาตัวนั้นน่ะ
คือเก่าแหละแม่
มาเอาก็ได้
อืม คือเก่า อืม
อืม นี่คือเก่าจังไดอยู่ในห้อง กลางคืนพักคืนอยู่แล้วนะพักคืนอยู่แล้วข้างนอกอยู่ห้องไม่ไปใส่
มันมีแต่พวกกินมะนาวอย่างเดียวที่ใส่คนได้ได้ ก็คือพวกประเภทนำคันกินตีนข่อยก็ไม่ได้มากระบอกใส่ข่อยได้ยาก็ใส่บ่ได้พ้น เราว่าเอออยู่ปกติเนาะบ่ได้ไปใช้เลยอยู่แต่ในห่ม แต่ละมื้อฮะ นั่งแต่แต่งหน้านะเออ
แม่ป้าครีมปรุงเป็นเดือนเลยเนี่ยกลับมาใส่ใหม่เลย
ก็บ่สิเป็นหยังเจ้าบ่ได้ไปใช่ลองให้เจ้าไปออกคือข่อยกว่าเดี๋ยวเจ้าหยุดใส่นะยังบ่เลยปันกะปิเลย
อืมนี่ได้ครีมปรุงนะ
อืม
เจอมาใส่ครีมปรุงให้ก่อน
ปกิ้งมันปรุงใส่พวกอันครีมช่องหลาย มันเลยหลายเขาจะบำตีออกเป็นฟอง
แต่มันก็บ่แหลกปานใดเดะแหละ เราเฮ็ด
มันบ่ได้หรอก
อืม มันเป็นเม็ดต้น ตัวก่อนเรื่องยาวนะ ตอนนั้นแหละยังบ่แหลกจักเทื่อ เฮ็ดใดก็บ่แหลก เฮ็ดได้ซะ สับๆๆยังบ่แหลก
แม่ว่าลองใส่น้ำอุ่นให้มันละลาย
เอาคลิปนี้ก็แม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้า
มันจึงจะละลาย
มันบ่แหลกมันบ่ละเอียดหั้นนะ
เด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ส่องน้องน้ำพิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ
ทาแล้วมันเป็นเม็ดเป็นเม็ด
บาย
บาย